เอาพี่น้องทำนี่ก็คือเพื่อพี่เพื่อน้องนะครับ แซ่บๆนำกันครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องของปลายสู่คุณสุคนนะครับ มื้อนี้ก็กลับมาพ้อกันดีคือเก่าครับกับผม <laughs> กับผมบ่าวหน่อยลอยกินครับ ขอโทษขออภัยหลายๆครับ น้ำลายแตกเห็นส้มแล้วเบิ่งครับ แจ่วครับ หมากยม มีหมากยมหมากกล้วย ลักมาแต่ต้นทางหลัง แล้วก็หมาก
ตะลิงปิงค่ะ
หมากสลิงปิงบ่
กับบักม่วง
มะม่วงอู้ครับ มื้อนี้มากินส้มครับพี่น้อง มากินส้ม เพราะว่าอากาศมันร้อนๆเนาะครับ ก็สิมากินส้มแก้ร้อน เพราะว่าจักสิแก้ร้อนจักสิร้อนตื่มเนาะครับพี่น้อง เอาบ่ต้องเว้าหลายอย่าห่างเนาะครับ ก่อนสิลงมือกิน ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวน้อยลอยกินแล้วก็
น้องเนยด้วย
น้องเนยด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องเลยสำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง พี่น้องที่คอยเติมกำลังแรงใจให้ครับ ตัวนี้เป็นแจ่วผงครับ ตัวนี้เป็นแจ่วปลาแดก น้องเนยเป็นผู้เฮ็ด อุ้ย ตัว
น้ำลายแตก
นู่น คำแรกพี่น้องขอใส่บักม่วงก่อน เหลือใจ ได้ใส่ผงชูรสหน่อย พอบ่ แม่นบ่ ผมได้ใส่น้ำตาลหน่อยครับ น้ำตาลมันละลายบ่
มือใส่มา สามสี่ช้อน
สามสี่ช้อน เอาบักยมนี่ บักยมแบบเป็นหน่วยเป็นหน่วยแล้วก็ตักซดเลยพี่น้อง เพราะว่ามันจิ้มบ่ได้ บักยมนี่ซดเอา กล้องก็บ่โฟกัส
นี่เป็นพวง
น่ามัน น้องเนยเอาแบบนี้เลยว่าซั่น แบบนี้เลยน้องเนยว่ะ ในมันยำได้บ่ สิได้ซดเอาคือเก่าล่ะ มันมีในมันนำครับพี่น้อง บักยมนี่สิกินยากแหน่จักหน่อยพี่น้อง ต้องตำ เอาบ่ เหลือหมากอันนี้ ย่ำก่อนครับ ตะลิงปิงต้องกินกับแจ่วอันนี้ ลองเบิ่งครับ เข้ากันบ่
กินหน่วยเดียวส่วงเลย
โคตรสุด บริการเลย เข้าท่าครับพี่น้อง ดอกก็หวานๆ จังเลยเนาะ มะม่วง มะม่วงก็คุยใส่แบบนี้เลย กินทั้งส้ม กินทั้งฝาด เข้ากันบ่ล่ะ
เข้าบ่
ครับ มันก็จะออกฝาดๆ เมนูนี้ก็เอามากินให้พี่น้องเบิ่งเพื่อหยังก็เรียกน้ำย่อย หรือว่าเรียกน้ำลายเนาะครับ ให้พี่น้องน้ำลายแตกนำครับพี่น้อง หน้านี้มันเป็นหน้าฮ้อน เดือนมีนาแล้ว เข้าหน้าร้อนแล้วพี่น้องเอ้ย รักษาสุขภาพด้วยครับพี่น้อง คันหน้าฮ้อนนี่บางเทื่ออาจสิเฮ็ดให้หายใจบ่ออกเนาะ ฮีทสโตรกมันน่ะบ่ มีในนำ กินยากเนาะ ต่อไปตำ
จิ้มแจ่วน้ำแล้วก็มาจิ้มแจ่วผง จิ้มแจ่วน้ำแล้วก็มาจิ้มแจ่วผง
ยังติดบ่
เอาปลา
ตัวนี้บ่ครับพี่น้อง บ่ผ่าน ตัวนี้บ่ผ่าน เพราะว่ามันมีในเนาะ มันหยำยาก ต้องตัวนี้พี่น้อง หมากสะลิงปิง แจ่วปลาแดก คุยเป็นตอนเลย อย่าหาเฮ็ดเด้อพี่น้อง หมากอันนี้กินกับแจ่วตัวนี้บ่เข้ากันครับ แจ่วบักม่วง แจ่วบักม่วงกินกับแจ่วปลาแดกตอน หมากสะลิงปิงนี่
กับแจ่วผง
กินกับแจ่วผงครับพี่น้อง เข้ากัน กินซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้แล้วพี่น้อง <laughs> บ่แซ่บ ก็ทรมานครับ
ส้มโพด
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เย็นเข็ดแข้ว เอาตัวนี้ดีกว่า ดีแซ่บ แจ่วก็พอดีแซ่บเลย แต่ว่ามากินสีค่ำๆ ครับพี่น้องมื้อนี้ มันเลยคิดอยากแต่เว็นครับ เห็นบักม่วงคิดอยากแต่เว็น แต่ว่าได้มากินตอนเลิกเรียนมาแล้ว มันก็เลย เฮ้ย อยากนี่จักหน่อยนะครับ หน้าแดงตาดำไปแล้ว หัวหอมมันกินได้เป็นหัวเลย ได้แบบเป็นหัวใหญ่ โอ้ น้องเนยก็หนีตาเลย เพราะว่ามันอากาศมันร้อนเนาะครับพี่น้อง เวลากินส้มๆเข้าไปก็รู้สึกว่ามันเฮ็ดให้ร่างกายของเราแบบสดชื่นแหน่จักหน่อยเนาะ
มันแบบ
มันกระปรี้กระเปร่าเนาะ แบบเป็นเพียง ใส่ม่วง บักม่วงหน่วยน้อยหนึ่ง หัวหอม โอ้ ปลาแดกปลาข่อน้อยตัวนี้ เดี๋ยวเอามือยุบเด้ แมงวันก็อยากนำแล้ว นี่พี่น้องบาดนี้ เอาพี่น้อง คำนี้ก็คือเพื่อพี่เพื่อน้องนะครับ แซ่บๆนำกันครับผม ว้า โอ้
แบบ
โอ้ พี่น้องเอ้ย โคตรแซ่บ
เปรี้ยวจี๊ด
แบบจี๊ดจ๊าด ถ้าได้กินตอนเย็นๆ
บ่อยากนอนเลย
เนาะ แบบส่วงเลย แต่ก็แซ่บ เฮ็ดให้พี่น้องสิเบิด มาเด้อครับพี่น้อง บ่ว่าพี่น้องอยู่ทาง สปป.ลาว เวียดนาม ฟิลิปปินส์ เมียนมา อินโดนีเซีย มาเลเซีย หรือว่าแม้แต่ หยังก็ ประเทศอาเซียนครับพี่น้อง มากินส้มนำกันครับ บ้านพี่น้องมีบ่แบบนี้ ฝั่งนั้นเพิ่นเอิ้นจั่งใดเนาะครับ ประเทศเพื่อนบ้าน หยังก็ เมืองลาวเนาะครับ เมืองลาวเพิ่นเอิ้นหยังเนาะครับ หมากสลิงปิง หมากหยังก็
บ่ฮู้จักชื่อเดียว
หมากหยังล่ะ
หมากตะลิงปิง
หมากตะลิง บ่แม่นหมากตาสมตาหน่อยบ่
เป็นหยังคือหมากตาสมหน่อย
มาป้า กินส้ม ลักบักกล้วย ปลาแดกมาเลย เอ้า มันบ่เข้ากันเด้นี่น้องเนยแม่นบ่ เอาคือเอามาคุย เลยจำแล้วพี่น้องกินซะ ตัวนี้กินก็ ตัวนี้ก็แซ่บ ตัวนี้บ่เป็นกินส้มเนาะ กินฝาด จำ
กินแล้วตื่น
โอ้ พี่น้อง กินแต่ละอย่างก็สิบ่คือกันเนาะครับ กินกล้วยมันฝาดแฮง มันก็สิขี้แง่ๆดังอะเนาะ ก็จะกินตำกล้วยแม่นบ่ ก็สิอยากจามเนาะ
อยากไอ
เออ กินอันกล้วยก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง กินหมากยมก็อีกแบบหนึ่ง กินสะดิ้งปิงก็อีกแบบหนึ่ง กินบักม่วงก็อีกแบบหนึ่งครับพี่น้อง
คนละแบบ
รสชาตินี่คนละแบบ คนละแบบ ปานเอามากินใส่กันนี่ เข้ากันเสย
คนละรสชาติ แต่ว่าอร่อย อร่อยแบบคนละแบบ
แล้วแต่ผู้มักเนาะครับ ผู้ใดมักแบบใดก็เอาแบบนั้น
มองหอมตอนใหญ่ก็เอาตอนใหญ่
บ่เบิดเอาถิ่มเนาะ เอาถิ่มเลย ไปตำครับพี่น้องเนาะ เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เอามากินอ่างพี่อ่างน้อง พอหอมปากหอมคอนะครับ เพราะว่ามันเป็นส้มเนาะครับ ก็กินหลายบ่ได้ครับ เพื่อหยังถึงกินหลายบ่ได้ เพื่อรักษาสุขภาพเจ้าของครับ เดี๋ยวมันสิ
เจ็บท้อง
<laughs> เอาละครับพี่น้อง สุดท้ายก็คือเก่านะครับ ฝากพี่ต่อน้อง พอหอมปากหอมคอ ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวน้อยลอยกิน แล้วก็
น้องเนยด้วยนะคะ
น้องเนยนำด้วยครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่น้อง สำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าสิมีหยังเนาะครับ มาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ก็อย่าลืมด้วยครับ กดติดตาม เพื่อสิได้หากินดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย